พบกันให้สลามไต่ถามทักทาย ผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดูอาก่อนเรียนค่ะ ร็อบบิซิดนี อิลมา วัรซุกนี ฟะมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะ ลาซะลา อิลลามาจะอัลตะฮู ซะลา โอ้อัลลอฮ์ พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย เดือนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของโครงงาน Project Approach นะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆไปรู้จักกันก่อนเลยนะคะว่าโครงงานคืออะไร เรามารู้จักความหมายของโครงงานกันก่อนเลยนะคะ โครงงานคือ การศึกษา ค้นคว้า หรือการทดลอง หรือการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผู้ทำต้องการศึกษา ต้องการเรียนรู้ สงสัย หรือต้องการแก้ปัญหา โครงงานหรือ Project Approach แบ่งเป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ สำหรับระยะที่ 1 นะคะ คือการสืบหาหัวข้อที่ตนเองสนใจ โดยคุณครูจะยกตัวอย่างหัวข้อมาให้ แล้วให้เด็กๆเลือกว่าตนเองสนใจในหัวข้ออะไร และเมื่อคุณครูได้หัวข้อที่มีผู้สนใจมากที่สุดแล้ว เด็กๆทุกคนก็จะได้เรียนโครงงานในหัวข้อนั้นๆค่ะ สำหรับระยะที่ 2 นะคะ คือระยะสืบค้นข้อมูลค่ะ ระยะนี้คุณครูจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้แก่เด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี หรือแหล่งการเรียนรู้ต่างๆ ระยะนี้นะคะ ตัวเด็กๆเองจะสืบค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับหัวข้อ อย่างเช่น หัวข้อวัวที่คุณครูเคยทำมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะสืบค้นลักษณะของวัว การเจริญเติบโต และอาหาร และการนำเนื้อวัวหรือนมวัวไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหารต่างๆนะคะ สำหรับระยะที่ 3 นะคะ จะเป็นการสรุปผลค่ะ เด็กๆจะนำข้อมูลที่ได้จากระยะที่ 2 มาจัดแสดงเป็นนิทรรศการค่ะ โดยการช่วยกันสรุปผล และให้ความรู้กับเพื่อนๆ พี่ๆ ห้องอื่นที่สนใจในโปรเจกต์ของเราค่ะ รวมไปถึงการจัดแสดงผลงานของเด็กๆ ตลอดการเรียนรู้ของโครงงานนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้รู้แล้วนะคะว่าโครงงานคืออะไร และการทำโครงงานมีกี่ระยะ และเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ ซึ่งการเรียนการสอนครั้งต่อไปนะคะ คุณครูจะมาบอกหัวข้อที่เด็กๆจะต้องศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลกันนะคะว่าหัวข้อที่เด็กๆส่วนใหญ่ในห้องของเราเลือกคืออะไร และเราจะมาเรียนรู้และสืบหาข้อมูลในหัวข้อนั้นๆนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ